โอ้โหแม่ปูเป้อะไรครับเนี่ย
วอลเปเปอร์เฌอแตมมาแล้วค่ะ
ในที่สุด
ห้องนอนเราก็ได้เริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างนะคะ
อันนี้ไงที่บอกว่ามาเป็นแบบแผ่นเดียวเลยไม่ได้ต่อใช่ไหม
ใช่ ก็คือที่คุยกันไว้ว่าวอลเปเปอร์ปกติทั่วไปอ่ะมันมันจะต้องต่อต่อต่อกันเป็นรอยต่อใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นการพิมพ์แผ่นใหญ่แล้วก็ทั้งผนังก็จะเป็นลายใหญ่ๆเลย
เออ อืม อ๋อต้องเอามาแปะผนังไม่ได้ปูพื้นไว้อย่างนี้นะ
แปะผนังวอลเปเปอร์ ทีเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นฝั่งหัวเตียงก็คือจะแปะทางนี้
อืม อือฮะ
อันเนี้ยเฌอแตมเขาเลือกเองเพราะว่ามีหอไอเฟล
อืม
ซึ่งเป็นประเทศฝรั่งเศสแล้วเขาบอกว่าชื่อเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสก็เลยเลือกอันนี้
อืม นี่วันนี้เราก็จะทำห้องนะครับวันนี้ทีมทีมงานทั้งหมดก็จะเข้ามาแล้วมีทีมวอลเปเปอร์ทีมตรงทีมตู้ก็จะค่อยๆเข้ามา
อ่า ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้วอลเปเปอร์ฝั่งนี้เป็นลายเนี้ยแต่ว่าฝั่งที่เหลือจะเป็นลายท้องฟ้าสีชมพู
อืมฝั่งที่เหลือก็อยู่ตรงเนี้ย
ฝั่งที่
จะค่อยๆคลี่ออกมา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ก่อนวันนี้จะเสร็จกันสักทีห้องเฌอแตมนะ
ใช่
วันหรือสองวันนี้แหละเนาะ
ไม่เกินสองวัน
เด็กๆบอกว่าอยากจะดูกันมากเลยทำอะไรกันอยู่ก็เนี่ยติดโควงติดโควิดวันนี้เพิ่งมาทำเต็มที่แล้ว
ใช่ แล้วก็ ของเราก็ต้องสั่งมาจากต่างประเทศด้วย
อืม
สั่งผลิตสั่งอะไรมาก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เดี๋ยวพี่ๆเขาจะติดกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆว่าพอติดแล้วห้องเฌอแตมจะเป็นยังไงดูสภาพห้องตอนนี้นะครับนี่ขาวๆอย่างนี้นะ
หาหมดเลย
เดี๋ยวพี่ๆเขาจะติดวอลเปเปอร์แล้วดูดิว่าสวยขนาดไหนอ่ะ
ไป
อ่ะให้พี่เขาทำงาน โอ้โหแม่ปูเป้
สวยมากเลย
สวยงามมากอ่ะ
เอ้ยสวยสวย
แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ใช่ค่ะวงวิ่งลงไปแป๊บเดียวขึ้นมาเป็นนี้แล้วแล้วตอนนี้เขากำลังกาง ฝั่งที่เหลือนะคะที่จะเป็นรูปท้องฟ้าสีชมพู ก็คือทุกด้านที่เหลือเนี่ยเป็นลายนี้หมดเลยเดี๋ยวฝั่งเนี้ยตรงกลางก็จะเป็นเตียงจุดตรงเตียงแล้วก็โต๊ะหัวเตียงอยู่สองข้าง
อืม โหต้องสวยมากแน่ๆเลยแม่ปูเป้ขนลุกอ่ะ
โอ้เป็นห้องในฝันเลยอะห้องในฝันเจ้าหญิงนะ
อืม
แล้วก็ผ้าม่านนะคะก็จะเป็นผ้าผ้าม่านลายเจ้าหญิงที่มีปราสาทแล้วก็มีเจ้าหญิงเอลซ่าสีชมพูเหมือนกัน
แล้วตกลงวันนี้ตู้เตียงเข้าไหมครับ
ถามไปแล้วแต่ยังไม่ได้คำตอบนะคะเพราะว่ายังไงก็ต้องรอให้วอลเปเปอร์เรียบร้อยหมดก่อนนะ
อ๋อ
วอลเปเปอร์นี่น่าจะติดเสร็จทุกอย่างแบบเรียบร้อยกี่โมงประมาณกี่โมงอะคะ กี่ชั่วโมงอะคะ
อีกประมาณสองชั่วโมงประมาณ
สองชั่วโมงก็
สองชั่วโมงโอ้ยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็คือสองชั่วโมงเสร็จเลยสองชั่วโมงเสร็จเลยนะคะถ้าเฟอร์นิเจอร์เข้าช่วงบ่ายก็เสร็จนะวันนี้
เป็นยังไงไหน
เป็นผ้าใช่ไหมคะ
ไหนแม่ปูเป้ลองจับวอลเปเปอร์ดูสิครับ
นี่
มันเป็นอะไรครับ
เป็นผ้าค่ะ
เป็นผ้าแล้วก็
วอลเปเปอร์หนูก็เป็นกระดาษไงมัน paper
เป็น
<laughs> เป็นผ้าพิมพ์ลายใหญ่
แล้วเฌอแตมเขาเห็นห้องตัวเองยังครับแม่ปูเป้
ยังเลยค่ะยังเลย
ทำไมอ่ะ
นั่งเรียนออนไลน์อยู่
โอ้ขยันเรียนขยันเรียน โหเห็นแล้วเป็นไงแม่ปูเป้ว่า
สวยสวยเลย
ไม่ใช่
ห้องเหรอเฌอแตม
ถ้าเฌอแตมเห็นนะ
อ๋อกรีดกราดแน่
เออ
เพราะว่าตอนแรกแม่ก็แบบติดแล้วจะเป็นยังไงนะตุ้มต่อมตุ้มต่อมจะสวยเหมือนที่เราไปดูที่โชว์รูมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าสวยเหมือน
ตั้งใจเรียนนะลูกไม่มีอะไรตรงเนี้ยฮะเออตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
โห
สวยไหม
สวยมากเลยครับ
เสร็จแล้วนะคะท้องฟ้าสีชมพูของเฌอแตมนะคะ
เออโห
เป็นท้องฟ้าที่มีเมฆนะคะสีชมพู มีดาวด้วยอ่ะเนี่ยมีดาวซ่อนอยู่ด้วยนะ
ดวงจิ๋วจิ๋ว
เออ
โอ้
ชวนฝันมากเลยอ่ะเนี่ยนี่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 มีดาว
ดาวนี่ดาว
เขาจะมีดาวอยู่หลายๆที่เลยนะ
เขามีอยู่ตรงนี้ก็มีเมื่อกี้อุตส่าห์เอื้อมไปถ่ายซะสูงเชียว พี่เขาค่อยๆเก็บงานงาน เนียบนะ ดูสิ
โอ้
โอ้โห
งานเนียบกริบเลยนะคะสวยงามมาก
เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเก็บงานไปเดี๋ยวเราก็เช็คงานกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะก็คือจากตรงเนี้ยแบบอันนี้คือสองแผ่นก็จะมาเจอกันตรงนี้ก็เนี่ยเรียบร้อยสวยงาม
แล้ว นี่ขนาดเฟอร์ยังไม่เข้านะ
ก็สวยแล้ว
เออแล้วเฟอร์เมื่อไหร่มา
ขนาดเฟอร์ยังไม่เข้าวันนี้เราทำวันอังคารนะคะเฟอร์นิเจอร์จะเข้าวันพุธก็คือจะมีผ้าม่าน
อืม
เอ่อเตียง โต๊ะนักเรียนตู้เสื้อผ้านะคะ
อืม
โคมไฟโคมไฟเจ้าหญิงที่จะติดตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็พรมที่เป็นชื่อเฌอแตม
เดี๋ยวรอดูกันต่อ
ใช่นี่เฌอแตมก็ยังไม่เห็นเลย
ไปเฌอแตมพ่อกับแม่มีอะไรให้ดูรู้เปล่าว่าเขามาทำห้องใหม่แล้วเนี่ย
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเหรอ
โอ้ยเราสองคนนี้เก็บความลับกันดีนะแม่ปูเป้
เฌอแตมเขาตั้งใจเรียนเขาตั้งใจเรียนอยู่ เดี๋ยวนะขอเดินนำได้ไหม ขอเดินนำจะไปปิดประตูก่อน
ตื่นเต้นไหม
ทำไมแม่
เดี๋ยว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 
โอ้ว้าวมีประตูก่อนกันด้วย
เอาแล้วนะ
หนึ่งสองสามตาดา โอ้
ห้องตัวเองเหรอเนี่ย
สวยไหมลูก
สวยไหม สวยไหม
สวย
สวยมากเลยเนาะ
สวยเท่าที่คิดหรือว่าสวยกว่าที่คิด
สวยกว่าที่คิดเพราะมันใหญ่
โอ้
สวยกว่าที่คิดอีกเหรอ นี่ขนาดเพิ่งมาแค่วอลเปเปอร์นะ
นี่ เออยังไม่มีเตียงยังไม่มีตู้เลยนะ
นี่เดี๋ยวหัวเตียงเฌอแตมก็จะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเตียงนอนตรงนี้
เออ
เป็นไง
อ่าสวยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสี
โคมไฟค่ะ
ใช่
เดี๋ยวโคมไฟมาชอบอะไรที่สุด
ชอบวอลเปเปอร์สิคะ
ชอบชอบอันไหน
ชอบอันไหน
อืมอันนี้
เหมือนห้องนอนในฝันไหมเฌอแตมทีนี้นอนตรงนี้เฌอแตมก็จะฝันดีแต่เฌอแตมไม่อยากทำเลอะนะนะ
เออ
พ่อเราเป็นห่วง
พี่ พี่ที่มาติดวอลเปเปอร์เขาบอกไว้ก่อน
ว่า
เขาบอกว่า ให้ระวังดินสอปากกาอะไรเงี้ยอย่าไปขูดอย่าไปขีดมันลบไม่ออก
ใช่
จะรอดไหมอะแต่มันเขียนโต๊ะนักเรียนยังเละเทะเลยอะ
โต๊ะนักเรียนเบาะนักเรียนเนี่ยเละ
แล้วก็นี่เฌอแตมเห็นไหมเนี่ยวอลเปเปอร์ที่เป็นท้องฟ้าสีชมพูอะมีดาวเห็นยัง มีดาวซ่อนอยู่เต็มเลยเนี่ยในห้องเฌอแตมดาวซ่อนเต็มเลยอะ
ลองนับแม้มีกี่ดวง
เห็นไหม ไหนลองนับไหม
นับไม่ได้แล้วค่ะเยอะ
ไหน นี่ตรงนี้ก็มีนี่นี่ก็มี เยอะแยะ
ห้องเฌอแตมแล้วก็เลยกลายเป็นห้องที่สวยที่สุดในบ้าน
ใช่สวยที่สุดในบ้านเลยตอนนี้ วอลเปเปอร์มีเหลือด้วยนะเราจะมาทำอะไรกันไหม
เหรอ
เอาไปให้หมาไหมล่ะเดี๋ยวหมาขูดขีดค่ะ
เออติดติดบ้านหมา
ดิว่าเหลือเท่านี้เหลือเท่าโซนตรงเนี้ยเพราะว่าเขาวัดยาวตรงนี้
อืม อ๋อ
เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยแม่เก็บไว้
โอ้โหว้าวข้างในนี้ยังเหมือนเดิม
ไม่คือของข้างในเนี้ยเดี๋ยวจะมาจัดใส่ตู้ที่จะมาไงพวกแบบของที่ใส่โต๊ะนักเรียนตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พอเฟอร์นิเจอร์มาครบเอาของพวกนี้ใส่เฟอร์นิเจอร์ก็เรียบร้อยอ่ะ
มาเต็มเลย
นั่นน่ะนะวอลเปเปอร์
อันนั้นคือวอลเปเปอร์
อืม
ที่เกินมา
สวยนะเนี่ย
แม่เตรียมครบหมดแล้วนะเครื่องนอนผ้าห่มผ้าปูอะไรพวกเนี้ย
ไม่เพลินนะเดี๋ยวขนออกมาให้ดู
วอลเปเปอร์เป็นผ้าไง
อืม
ใช่แต่เวลาเราหัวเขาน่าจะการเวลาเราหัวโขกจะได้ไม่เจ็บใช่ปะ
ไงเป็นผ้าอะไรเนี่ยยังใช้ได้อยู่เลยลายเมฆ
อ๋อ
โอ๊ย
แล้วใคร
มันไม่ได้กัน
ลายเมฆสีชมพูเนี่ย
แล้วถ้าเราจะติดเราจะติดยังไงอะ
ถ้าจะติดต้องเรียกช่างมาติดแต่จะติดตรงไหนเพราะว่าเขาต้องมีกาวอันนี้จะเป็นผ้าที่เขาพิมพ์ลายมายังไม่มีกาว
อ๋อ อ๋อเหรอ
อืม
ตอนเขาติดกันเราก็ไม่ได้ดูนะ
เขา
เป็น
เอ๊ะ
มีกาวถังใหญ่
เตียงอยากพ่อบอกว่าพ่อจะนอนพื้นก็อันนี้มันนอนพื้นเลยนะ
เออ เราวางแผนกันไว้แล้วเดี๋ยวห้องเสร็จเมื่อไหร่เราจะมานอนห้องนี้ <laughs> เดี๋ยวอีกสองวันก็เสร็จแล้วเฌอแตม
อีกสองวันเอง
เดี๋ยว เออ
พรุ่งนี้ ว่างหนึ่งวันรอให้วอลเปเปอร์เซ็ตตัวทั้งห้องก่อนแล้วก็อีกวันหนึ่งเฟอร์นิเจอร์เข้ามาติดเลย
ว้าว
แล้วอีกวันเราจะแต่ก็นอนคนเดียวเลยนอนห้องตัวเองเลยโอเคปะ
โอเคไม่ค่ะแม่
ชอบไหม
ชอบ
รักไหม
รักค่ะ
เอ้ย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ